เคยสงสัยกันไหมครับว่าฐานข้อมูลเนี่ยมันเป็นได้มากกว่าแค่ตู้เก็บเอกสารดิจิตอลหรือเปล่า ในตอนนี้เราจะมาดูกันครับว่า SQL ขั้นสูง สามารถเปลี่ยนฐานข้อมูลธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะได้ยังไง แต่แน่นอนครับมันก็มีด้านมืดซ่อนอยู่เหมือนกัน คือเรากำลังจะพูดถึงความสามารถที่ทำให้ฐานข้อมูลของเราเนี่ยไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลเฉยๆนะครับ แต่มันสามารถบังคับใช้กฎเกณฑ์ทางธุรกิจได้ด้วยตัวเองเลย ลองนึกภาพตามสิครับ ฐานข้อมูลที่มันฉลาดพอที่จะป้องกันข้อมูลผิดๆได้ด้วยตัวของมันเอง หัวใจของเรื่องนี้เลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า business logic ครับ พูดง่ายๆเลยมันก็คือกฎของธุรกิจที่เราต้องทำตามนั่นแหละครับ อย่างเช่น สินค้าในสต็อกห้ามติดลบนะ หรือว่าอีเมลของลูกค้าห้ามซ้ำกัน ปกติเราจะเขียนกฎพวกนี้ไว้ในแอปพลิเคชันใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เรากำลังจะฝังมันลึกไปในฐานข้อมูลโดยตรงเลย เอาละมาเริ่มกันที่เครื่องมือชิ้นแรกกันเลยดีกว่า โอเคครับ เครื่องมือ สอง อย่างแรกที่เราต้องรู้จักเลยก็คือฟังก์ชันและ Stored Procedures ครับ ให้ลองนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนชุดคำสั่งสำเร็จรูปที่เราสร้างแล้วก็เซฟเก็บไว้ในฐานข้อมูลเลย พอเราจะใช้งานแล้วก็แค่เรียกชื่อมันสั้นๆ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์คำสั่งยาวๆซ้ำไปซ้ำมาให้เสียเวลา Stored Procedure เนี่ยนะครับ นึกภาพง่ายๆเลย มันก็เหมือนสูตรอาหารที่เราบันทึกไว้ในครัวกลางของเรา ซึ่งก็คือฐานข้อมูลนั่นแหละครับ แทนที่เราจะต้องมานั่งเตรียมส่วนผสม เขียนขั้นตอนทั้งหมดทุกครั้งเพื่อจะอัปเดตข้อมูลลูกค้า เราก็แค่เรียกใช้สูตรที่เราตั้งชื่อไว้ว่า update customer ทีเดียว จบเลย ทีนี้ความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ ระหว่าง สอง ตัวนี้ก็คือ procedure เนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อทำอะไรบางอย่างครับ อย่างเช่น ไปสร้างใบสั่งซื้อใหม่ให้หน่อย ในขณะที่ฟังก์ชันเนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อคำนวณแล้วคืนค่าอะไรบางอย่าง กลับมาให้เราแค่ค่าเดียว เช่นคำนวณราคาสุทธิออกมาสิ ข้อดีของมันนี่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ อย่างเรื่องความปลอดภัยเนี่ย เราสามารถให้แอปพลิเคชันเรียกใช้ procedure เพื่ออัปเดตเงินเดือนพนักงานได้ โดยที่เราไม่ต้องให้สิทธิ์แอปเข้าถึงตารางเงินเดือนตรงๆ เลย หรือถ้ามองในแง่ของประสิทธิภาพนะครับ แทนที่จะต้องส่งคำสั่ง SQL ไปกลับผ่านเน็ตเวิร์กเป็น สิบ สิบ ครั้ง เราส่งแค่คำสั่งเดียวไปเรียก procedure ให้มันทำงานทั้งหมดที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์เลย แบบนี้มันเร็วกว่ากันเยอะครับ เอาล่ะครับ ถ้า procedures คือคำสั่งที่เราต้องเรียกใช้เอง แล้วถ้าเราอยากให้ฐานข้อมูลมันทำงานบางอย่าง โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปสั่งมันล่ะ นี่แหละครับ คือจุดที่ trigger จะเข้ามามีบทบาท Trigger เนี่ยมันก็เหมือนกับกับดักหรือลวดสะดุดที่เราวางเอาไว้เลยครับ คือเราไม่ได้ไปเรียกใช้งานมันตรงๆนะ แต่มันจะทำงานของมันเองทันที เมื่อมีใครก็ตามมาเปลี่ยนแปลงข้อมูลในจุดที่เราวางกับดักไว้ กระบวนการมันเป็นแบบนี้เลยครับ สมมุติว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น เช่น มีคนพยายามลบข้อมูลลูกค้าออกจากตารางปุ๊บ ฐานข้อมูลตรวจจับได้ทันทีเลย แล้ว trigger ที่เราเขียนดักไว้ก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ อาจจะเผื่อบันทึกข้อมูลเก็บไว้ก่อนว่า ใครเป็นคนลบ ลบเมื่อไหร่ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเองเบื้องหลังเลยนะครับ แอปพลิเคชันไม่ได้รับรู้หรือไม่ต้องสั่งการอะไรเลย พลังของมันนี่น่าทึ่งมากเลยนะครับ เราสามารถสร้าง trigger เพื่อป้องกันการลบข้อมูลที่สำคัญมากๆ หรือจะสร้าง Audit Trail เพื่อติดตามทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับข้อมูลก็ได้ หรือแม้กระทั่งใช้บังคับกฎที่ซับซ้อนมากๆ ให้มันทำงานโดยอัตโนมัติ ฟังดูแล้วเหมือนเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าพลังที่มันทำงานเบื้องหลังแบบมองไม่เห็นเนี่ยแหละครับ ที่เป็นเหมือนดาบสองคม และคมอีกด้านหนึ่งของมันเนี่ย โอ้โห สามารถสร้างความวุ่นวายกับกับระบบของเรา ได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยทีเดียว นี่แหละครับคือเสียงสะท้อนจากคนในวงการนักพัฒนาจริง ๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงประสบการณ์ที่หลายคนเคยเจอมา นั่นก็คืออันตรายที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังการทำงานของ trigger ปัญหาหลักๆ ของมันเลยนะครับ ก็คือตรรกะการทำงานมันซ่อนอยู่ในฐานข้อมูลทำให้เวลาเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย การจะไล่หาว่า trigger ตัวไหนเป็นต้นเหตุ มันเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรเลยครับ ที่ร้ายไปกว่านั้นอีกก็คือสิ่งที่เรียกว่า cascading failures คือ trigger ตัวหนึ่งทำงานเสร็จแล้ว ไปสั่งให้ trigger อีกตัวทำงานต่อ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆ จนสุดท้ายทั้งระบบล่มโดยที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย ทั้งหมดนี้เลยนำมาสู่คำถามใหญ่ในเชิงสถาปัตยกรรมระบบเลยครับว่า ตกลงแล้วที่ไหนคือที่ที่เหมาะสมสำหรับ Business Logic ของเรากันแน่ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ ให้เห็นภาพนะครับ Trigger เนี่ยมันก็เป็นเหมือนยามเฝ้าประตูอัตโนมัติ ที่คอยตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยตัวเอง ส่วน Procedure เนี่ยมันเป็นเหมือนชุดเครื่องมือช่าง ที่เราต้องหยิบมาใช้เองเมื่อต้องการจะทำงานที่มันเฉพาะเจาะจง แนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในปัจจุบันเนี่ยนะครับคือการเก็บตรรกะเหล่านี้ไว้ใน Application Layer หรือก็คือในโค้ดของโปรแกรมเราเองทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่ามันมองเห็นได้ชัดเจนไงครับ เราสามารถทดสอบได้ง่าย และที่สำคัญคือมันไม่ผูกติดกับฐานข้อมูลเจ้าใดเจ้าหนึ่งทำให้ระบบของเราโดยรวมเนี่ยยืดหยุ่นและดูแลรักษาง่ายกว่ากันเยอะในระยะยาว ดังนั้นข้อสรุปที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราต้องเลือกใช้เครื่องมือให้ถูกกับงานครับ กฎทางธุรกิจหลักๆ ทั้งหมดควรเก็บไว้ในโค้ดของแอปพลิเคชัน ใช้ Procedure สำหรับงานเฉพาะทางที่ต้องการประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูง และใช้ Trigger ด้วยความระมัดระวังอย่างถึงที่สุดสำหรับกฎพื้นฐานง่ายๆ ที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้น สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญมันก็กลับมาที่ว่า เราจะวางสมองของระบบไว้ที่ไหน จะให้มันอยู่ใกล้ชิดกับข้อมูล หรือจะให้มันอยู่กับแอปพลิเคชันที่เรียกใช้ข้อมูลนั้น การเลือกคำตอบที่ถูกต้องสำหรับคำถามนี้ คือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การสร้างระบบที่ทั้งทรงพลัง และก็ยั่งยืนในระยะยาวครับ